ผมอ่านภาษาอังกฤษก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านเป็นภาษาไทยให้ฟัง Thank you so much for your kindness on the other night. Because of you, I was able to make it to my dying husband's bedside just before he passed away. Thank you for generously serving others. เขาบอกว่าขอบคุณมากค่ะ ที่ช่วยฉันเมื่อคืนวันนั้นและแสดงความเมตตากรุณาคุณกับฉัน เพราะว่าคุณช่วยดิฉัน ดิฉันก็เลยสามารถที่จะไปพบสามีที่เขากำลังนอนจะเสียชีวิตก่อนที่จะสิ้นลม ดิฉันก็พบเขาทันเวลา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับการที่คุณรับใช้คนอื่นด้วยใจเสียสละ และในจดหมายนั้นข้างล่างก็มีเซ็นชื่อว่า Mrs. Nat King Cole Nat King Cole เป็น นักดนตรีร้องเพลงที่ดังมากคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ผู้ชายคนนั้น ช่วยภรรยาของเขา และภรรยาเขากำลังขับรถกลับบ้าน ไปดูใจสามีวินาทีสุดท้าย ท่านไม่รู้หรอกว่าบางทีท่านช่วยคนบางคนเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องคอบาดขาดตาย คอบาดขาดตาย ผมพูดว่าอะไรนะครับ ผมพูดว่าอะไรจำไม่ได้ คอขาดบาดตายใช่ไหมโอเคอยู่อเมริกานานไปหน่อยคอเลยนะ คอบาดขาด โอเค whatever โอเคนะครับอาจจะเป็นเรื่องรุนแรงเปลี่ยนคำพูดเลยกันอาจจะเป็นเรื่องรุนแรงท่านไม่รู้หรอกว่าท่านอาจจะไปช่วยคนบางคนที่สำคัญมาก ท่านอาจจะไปช่วยแล้วเปลี่ยนสถานการณ์ของชีวิตของเขาเลย จำได้ว่ามีครั้งหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพนะครับ นั่งรถแท็กซี่ไปทำพาสปอร์ต แล้วลืมถุงทั้งถุงซึ่งเป็นพาสปอร์ตและใบเกิดของลูกทุกคนไว้ในแท็กซี่คันนั้นพอเดินเข้าไปที่ทำพาสปอร์ตที่แถวบางนาพอเดินเข้าไปทุกคนนี่หน้าซีดเลยเพราะรู้ว่าลืมถุงไว้ในรถแท็กซี่ และวันพรุ่งนี้จะบินกลับ และไม่มีพาสปอร์ต เรานี่นั่งอธิษฐานหน้าซีด ทั้งครอบครัว แต่ขอบคุณพระเจ้า มีผู้หญิงคนหนึ่งสุภาพสตรีคนหนึ่งเรียกแท็กซี่คันนั้นและเห็นถุง เลยถามแท็กซี่ว่าคนที่เขาลืมเนี่ยไปส่งเขาที่ไหน บอกไม่เป็นไรดิฉันยินดีเสียเวลาเอา อันนี้ไปคืนให้ผู้หญิงคนนั้นผมไม่รู้เป็นคริสเตียนหรือเปล่านะครับเขามาเร็วมากเลยนะครับเขาก็พาคนขับแท็กซี่เข้ามาในห้องทำพาสปอร์ตแล้วก็ชี้พวกเราพวกเขาจำพวกเราได้ แล้วเขาก็คืนให้เราก็รีบวิ่งเข้าไปจะขอบคุณจะเอาเงินให้ปุ๊บเขาเดินออกไปเลยหายไปหมดเลยทั้งแท็กซี่ทั้งผู้หญิงคนนั้น นึกดูสิครับผู้หญิงคนนั้นทำการดีช่วยเหลือครอบครัวของผมโดยไม่ได้คิดเงินคิดทอง เขาช่วยให้ผมสามารถบินกลับมาสหรัฐอเมริกาได้ในวันรุ่งขึ้น ถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้นเราก็คงติดอยู่ที่เมืองไทยวุ่นวายต้องทำพาสปอร์ตใหม่อะไรวุ่นวายไปหมดเด็กก็มาโรงเรียนไม่ได้เพราะกำลังจะเปิดเทอมพอดี เห็นแล้วหรือยังครับว่าบางทีเรายอมที่จะลำบาก สูญเสียความสะดวกสบายเพื่อช่วยเหลือคนอื่น นะครับ อยากจะหนุนใจพี่น้องเมื่อท่านรับใช้คนอื่นนั้นท่านก็รับใช้พระเจ้า พระเยซูบอกว่าเมื่อเราหิว เจ้าก็เอาอาหารมาให้เรากิน เมื่อเรากระหายน้ำเจ้าก็เอาน้ำมาให้เราดื่ม เมื่อเราอยู่ในคุกเจ้าก็มาเยี่ยมเรา เราก็ถามพระองค์ว่าและเราทำให้กับพระองค์เมื่อไหร่ล่ะไม่เคยทำเลยแม้แต่ครั้งเดียว พระเยซูก็บอกว่าก็พระเจ้าทำให้คนเหล่านั้นแม้ว่าเป็นคนเล็กน้อยที่สุด อาจจะเป็นคนที่จนที่สุด มีการศึกษาน้อยที่สุดเป็นคนที่ไม่มีความสำคัญในคริสตจักรเลยไม่มีใครมองหน้าเขาเลยเขาไม่มีความสำคัญแต่ท่านยินดีไปช่วยเหลือคนคนนั้นให้ได้รับพระพร อาเมนไหมครับ มีคน4ประเภทในโลกนี้ ที่พระเจ้าทรงสนใจเป็นพิเศษเลย ที่จริงพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าที่มีใจเมตตามากเลยนะครับพระองค์มีหัวใจพิเศษสำหรับคน4ประเภทคนประเภทที่1ก็คือหญิงแม่ม่าย ที่สามีทิ้งหรือสามีตายไปแล้ว2ก็คือลูกกำพร้า ไม่มีพ่อแม่3ก็คือลูกที่ไม่มีพ่อ ก็คือว่ามีแม่เลี้ยงอยู่คนเดียว4ก็คือคนยากจน ถ้าท่านไปอ่านพระคัมภีร์ทั้งเล่มท่านจะพบว่าคน4ประเภทนี้ อยู่ในหัวใจของพระเจ้าเป็นพิเศษเลยไม่ว่าเขาจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ก็ตาม ฟังดีๆนะครับผมไม่ได้บอกว่าเขาต้องเป็นคริสเตียนนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ก็ตามถ้าเขายากจน ถ้าเขาเป็นแม่ม่าย เป็นลูกกำพร้า orphans หรือเป็นลูกที่ไม่มีพ่อ fatherless พระเจ้าสนใจคนเหล่านี้มากเป็นพิเศษ ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเราต้องมีหัวใจของพระเจ้า เดี๋ยวนี้ในโลกนี้เต็มไปด้วยเด็ก ที่โตขึ้นมาในบ้านที่ไม่มีคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อทิ้งภรรยาไปบ้าง มีคนเจ็บช้ำระกำใจเยอะมากผู้หญิงปัจจุบันเพราะโดนสามีทิ้งหรือว่าอาจจะสามีตายไป ลูกที่ไม่มีพ่อนี่ลำบากมากเพราะคุณแม่เนี่ยจะต้องออกไปทำงานหาเช้ากินค่ำกลับมาก็ต้องมาซักผ้าเก็บบ้านทำกับข้าว ดูแลลูกเรื่องการเรียนพูดง่ายๆว่าหนึ่งคนทำสองหน้าที่คือเป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งแม่ยากนะครับที่จริงงานเดียวคือเป็นแม่อย่างเดียวนี่ก็หนักอยู่แล้ว หลายครั้งมีคนถามผมบอกว่าภรรยาผมทำอะไรบอกโอ้ยเขา full time job นะทำงานเต็มเวลาทำงานเต็มอะไรเหรอเป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านเนี่ย full time job นะครับทั้งวันเลยผมนี่ยังไปทำงานแค่ 6 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นจบภรรยาผมนี่ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนยังไม่จบเลยยังเก็บบ้านอยู่เลยตอนเที่ยงคืน งานมันไม่จบแล้วครับจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเกรงใจคน happy wife happy life All the men say Amen. Hallelujah นะครับและนึกดูสิถ้าผู้หญิงเนี่ยทั้งต้องออกไปทำมาหากินแล้วกลับมาทำงานบ้านด้วยนึกดูสิยากลำบากแค่ไหน เราในฐานะที่เป็นคริสเตียนต้องสนใจคนเหล่านี้เป็นพิเศษ ไปช่วยเลี้ยงเด็กให้เขาบางทีอาจจะขับรถเขาพาไปที่ไหนไปซื้อของดูแลชีวิตของเขาช่วยเหลือเขานะครับในหนังสือยากอบบทที่1ข้อ27พระคัมภีร์บอกว่าการเคร่งครัดในความเชื่ออย่างบริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้าและพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าพ่อ fatherless เด็กกำพร้าพ่อ และหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อน และการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องจริงๆนะครับว่า ถ้าเราสนใจคนเหล่านี้ที่ยากลำบาก คนตกทุกข์ได้ยากคนยากจน คำว่ายากจนนี้ผมไม่ได้หมายความว่ายากจนเพราะเขาเกียจคร้านไม่อยากทำงานเกาะคนกิน นะครับไม่อยากจะออกไปทำมาหากินเองผมหมายถึงว่าแม้ว่าเขาเต็มที่แล้วพยายามหางานก็แล้วอะไรก็แล้วเราก็หาไม่ได้หรือเขามีปัญหาเพราะเขายากจนอย่างนั้นจริงๆเราก็ช่วยเหลือเขาผมไม่ได้หนุนใจให้คนยากจนโดยการเกียจคร้านนะครับหรือคนที่เป็นลูกที่ไม่มีพ่อ หรือลูกกำพร้าพ่อแม่เสียชีวิตหมด หรือว่าหญิงแม่ม่าย คนเหล่านี้เราควรจะไปช่วยเขาสนใจเขาไปดูแลเขามีหลายคนในโลกนี้เหงามากท่านรู้ไหม ไม่มีญาติไม่มีคนที่จะพึ่งพาได้เหงาแล้วก็ไปเยี่ยมเขาสิครับเมื่อวานนี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีคนเข้าโรงพยาบาลเขาเป็นคนจีนไต้หวันพูดภาษาแมนดาริน เขาเพิ่งมาโบสถ์เราได้ 2-3 เดือน พอเขาเป็นอัมพาตเข้าโรงพยาบาลทางผู้นำของเราก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ต้องตกงานแน่ๆเพราะไปทำงานไม่ได้อีกหลายเดือนเพิ่งได้งานแค่2 อาทิตย์ สามีทิ้งหนีไปอยู่แคลิฟอร์เนีย ไม่มีญาติแม้แต่คนเดียวในซีแอตเทิล มีเพื่อนแค่2 คน แต่เพื่อนก็ทำงานข้างนอกอยู่ ผมยังคิดในใจบอกโอ้โห ว้าว นี่ไม่ง่ายนะ ผู้หญิงคนนี้คงลำบากมากโบสถ์เราคงจะต้องพยายามช่วยเหลือให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะไม่มีญาติโยมที่นี่เลยและตอนนี้กำลังเจ็บป่วยมากเห็นไหมครับคนตกทุกข์ได้ยากแบบนี้เราต้องไปช่วยเหลือเขา ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ เมื่อวานนี้ผมคุยกับพระเจ้าตอนอ่านคำเทศนี้บอกว่า พระเจ้า ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยผมหน่อยล่ะ ให้ทุกคนที่มาโบสถ์เนี่ยเป็นสมาชิกที่นี่รวยหมดทุกคน ไม่มีใครตกทุกข์ได้ยากไม่มีใครป่วย ไม่มีใครมีปัญหาในครอบครัวทุกคนดีหมดสมบูรณ์หมด ผมจะได้นอนหลับทุกคืนสบายๆไม่ต้องทำงานหนัก ทำไมต้องมีคนตกงานตอนนี้3ครอบครัวผมก็คุยกับพระเจ้า พระเจ้าบอกว่า เรายอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นรอบๆเจ้า เพื่อเจ้าทั้งหลายจะได้ปฏิบัติสิ่งที่เราสอนในพระคัมภีร์ คือช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนที่กำลังเจ็บป่วย คนที่กำลังท้อใจ ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่กำลังฟังคำสอนอยู่นี้ มีคนบางคนในชีวิตของท่านที่อยู่ในสภาพเหล่านี้ กำลังท้อใจกำลังผิดหวัง ต้องการความช่วยเหลือเป็นหญิงแม่ม่ายเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ไม่สนใจทิ้งไว้กับบ้าน เราไปรับเขามาโบสถ์ดีไหมครับเราไปดูแลชีวิตของเขาพาเขาไป เที่ยวกับเราไปกับลูกของเราถ้าลูกของเราไปเที่ยวกับเราเราก็พาเขาไปด้วย เมื่อ2 ปีที่แล้ว ผมพาเด็กคนหนึ่งในโบสถ์ไปเที่ยวกับผมที่ฮาวาย